เอาละทุกคน เราตอนนี้ เก้าสิบเก้า คืนกำลังจะมีการอัปเดตนะครับ ในอีก ยี่สิบหก วิ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ วินะครับ ตอนนี้ก็จะมีการแจกเพชรทั้งหมด ยี่สิบ เม็ดที่เขาบอกมาที่เขาสัญญากับเรามาในอีเวนต์ ก็มาดูกันดีกว่าว่าภาพบรรยากาศของการรับเพชรเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกสิบวิแล้วเก้า แปด เจ็ด เดี๋ยว ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง พร้อม มายัง อะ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 มันมีห้องให้เข้าไปด้วยโอ้เล่นต้องสิบคน ห้องนี้เล่นได้ต้องสิบคนนะทุกคน ธรรมดาห้าคนก็ไม่มีคนเล่นกับพี่อยู่แล้ว นี่เล่นคนเดียวตลอดเลยนะเนี่ย อ่ะ เรากดคนเดียวไป <laughs> ทุกคน แล้วเราไม่มีเพื่อนไง <laughs> เราต้องทำอะไรเนี่ย อันนี้บูปินเก็บได้ใช่ไหมบูปินของอะไร อัปเดตปาร์ตี้ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับ ขอบคุณที่จอยอัปเดตปาร์ตี้ของเรานะ เรารู้สึกดีอย่างยิ่ง แล้วก็อ่านไม่ทัน โอ้ลูกโป่งสามารถถือได้ด้วยทุกคน ลูกโป่งว้า ลูกโป่ง ถ้าเราปล่อยมันจะลอยออกไปไหม ปล่อย อ้าว ปล่อยไม่ลอย อ้าว ลูกโป่งกลิ้งแล้ว อุ้ยเราสามารถใส่หมวกนี้ได้ด้วยทุกคน หมวกปาร์ตี้ เขาบอกว่าเขาจะ spawn เพชรใกล้ๆกับแคมป์ไฟ อุ้ย นี่ไง เพชรออกมาแล้ว ออกมาสองก้อน เฮ้ย เฮ้ย เพชร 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 สามแล้ว สี่ ได้มาสี่ก้อนแล้วครับทุกคน เย้ ตอนนี้เราได้เพชรมาสี่ก้อนแล้วนะ เขาบอกว่าให้เราสตาร์ท อ่า ให้เราเริ่มสร้างแคมป์ได้แล้วนะ โอ้ อันนี้คือ cutscene ของไอ้นี่เลยเปล่า cutscene ของอัปเดตแรกเลยเปล่า คนขายก็มาตอนกลางคืนเหรอ คนขายของ trader คนขายของมาตอนกลางคืนแหละทุกคน อุ้ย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 เลยเนี่ยทุกคน อุ้ยเขาเสกเงินให้เราด้วย <laughs> ได้ได้ซื้อของแล้ว เขาเสกเงินให้เราด้วยงั้นเราเก็บเงินเลย เก็บเงินเลย เก็บเงินเลย เงินเรียบร้อยแล้ว เราสามารถซื้อของตกแต่งได้เนาะ แต่ว่าเราไม่รู้จะซื้ออะไร เรา <laughs> ซื้อทั้งหมดมาเลยเลย ตอนนี้มีคนออนไลน์เกมนี้อยู่สี่ล้านคนนะ โห เยอะจัด อันนี้คือเป็นเกมอีเวนต์นะ มันก็อาจจะเล่นง่ายกว่าปกตินิดหน่อย อาจจะไม่นิดอาจจะเยอะเลยแหละ เพราะว่าเขาเสกของมาให้เราเมื่อกี้เพียบเลย <laughs> เขาบอกว่าหวังว่าเกมนี้จะ หวังว่าเกมนี้จะเล่นได้นะ ถ้าแบบมีสิบคนไม่ได้มีเวลาทดสอบเยอะ นี่เขา drop ถ่านให้เราแล้ว เมื่อกี้เขาบอกว่าแคมป์ไฟเขากำลังจะดับเนาะเขาก็เลยจะเสกก้อนถ่านมาให้เรา เขาถามว่าพวกคุณนี่อยากได้ถ่านหรือว่าอยากได้ gem อะนี่ก็คงจะต้องตอบอยู่แล้วว่าเราอยากได้เพชรเนาะ <laughs> พร้อมรับเพชรแล้วครับ เมื่อไหร่เพชรจะมา อ้าวเขาบอกว่าเขาจะ spawn อีกสองเพชร เพชรอีกสองเม็ด ไหนดูสิ มาแล้วหนึ่งเม็ดสองเม็ด เย้ เขาถามว่าคุณได้ยินเสียงนี้ไหม เสียงที่ อ่า บางสิ่งที่ใหญ่มากๆ เสียง โอ้เฮ้ย เฮ้ยเขาเสกแมมมอสมาที่บ้านเรา <laughs> เขาเสกแมมมอสมาที่บ้านเราด้วย ขี่ได้เปล่า ขี่ได้เปล่าเอ้ยแมมมอสขี่ได้เหรอ แมมมอสขี่ได้เหรอ วู้ฮู้คืนนี้จะมีลัทธิมาบุก เราขี่แมมมอสสู้เลยมา อุ้ยอุ้ยเราเผลอยิงโดนแมมมอสอ้าทุกคนอ่ะอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมมมอสวิ่งเร็วมากแมมมอสวิ่งโคตรเร็วเฮ้ย ไม่นะไม่น่าไปขี่แมมมอสเลยเฮ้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 ยช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยแมมมอสมาแล้ว ช่วยด้วยอ้าวจะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนทุกคนทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอเคโอเคแมมมอสติดป้ายแมมมอสติดป้ายโอเคแมมมอสไม่สนใจเราละ ไม่น่าไปขี่ไม่น่าไปขี่แมมมอสเล่นเลย เมื่อกี้เกือบไปแล้วนะเฮ้ยมีกบมาแล้วนี่ไงกบที่เขาบอกว่าจะเอ้ยเขาตีกบมันตีเราเหรอกบมันตีเราเหรอ เขาบอกว่าเขาจะอัปเดตกบมา เฮ้ยมันกบมันตีเราได้ด้วย แรงไหมอ้าวไม่ได้ ทำไมตีแล้วตัวเป็นสีเขียวอะ อุ้ยแต่เลือดลดนะแต่เลือดลดนะเลือดลดนะเลือดลดนะ เฮ้ยกบบุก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  กบบุกกบบุกฐานเขาบอกว่าเห็นเขาบอกว่าเห็นหลายคนมากที่ขอเรื่องเลื่อยขอเลื่อย เขาอาจจะเสกเลื่อยให้เราเนาะ อุ้ย อุ้ย มีเค้กตรงนี้ด้วยที่เราเดินผ่านอุ้ยเขาเสกเค้กให้เราเต็มเลยเฮ้ยเขาเสกเลื่อยให้เราด้วย เขาบอกว่าห้ามห้ามใช้มันกับแมมมอส ห้ามใช้มันกับแมมมอสอย่างนั้นเหรอ เมื่อกี้เขาบอกว่าห้ามใช้มันกับแมมมอสอย่างนั้นเหรอ ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุนะ โอ้โอ้อุ้ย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 มันตีแรงอุ้ยอ้าวมีสองตัวแล้วแมมมอสตอนนี้ เขาบอกว่าสามารถใช้กับแมมมอสตัวนี้ได้ ไม่ใช่โดนหลอก โดนหลอกอ้ายทุกคนแมมมอสไล่แมมมอสไล่ เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยแมมมอสไล่โอ้ยมันก็ใช้ไม่ได้สองตัวเลยนี่โอ้เราอุตส่าห์เชื่อน่าจะมีผู้เคราะห์ร้ายในการหลงเชื่อกันเอาเลื่อยไป เลื่อยแมมมอส แล้วน่าจะตายไปหลายคน เขาถามว่าคุณอยากจะเห็นบลูพินที่เราไม่เคย add เข้ามาในเกมไหมแน่นอนว่าเราก็ต้องอยากเห็นสิ Watch Tower หอนาฬิกา เฮ้ย เฮ้ยถ้ามีอันนี้ดีสบายเลยเนี่ยทุกคน เนี่ยคืออยากได้อันนี้มากแบบบลูพินที่เกี่ยวกับ เกี่ยวกับบ้านอะสร้างบ้านอะไรเงี้ยเอ้ยโอ้โห ถ้ามี ถ้ามีหออันนี้นะ หูยบอกเลยว่าบ้านอาจจะสวยขึ้นเยอะ แบบเป็นเป็นไอ้นี่เลยอะเป็นแคมป์ เรียกว่าอะไรนะเป็นแคมป์หลบภัยอะเออประมาณนั้นเลยอยากได้เนี่ยอันนี้คือเขาบอกว่าบูปินอันนี้คืออันที่อ่าบังเอิญเพิ่มเข้ามาในเกมเฮ้ย อ๋อมันคือไอ้นี่ มันคือเครื่องเครื่องสร้างเหล็กที่ เขาเอาออกไปใช่ไหมน่าจะใช่นะอันนี้อ่าเหมือนเขาจะคุยกันบอกว่าอาจจะเอาไอ้เครื่องนี้กลับเข้ามาใหม่เนาะ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่คือก็ไม่ได้อ่านทุกประโยคนะเพราะว่ากำลังตื่นเต้นกับ ของพวกนี้อยู่ <laughs> แล้วหมวกนี้คือใส่แล้วใส่เลยเหรอถอดไม่ได้เหรอหมวกนี้ตอนนี้มีคนเล่นอยู่สี่ล้านสี่ล้านเจ็ดแล้วนะสี่ล้านเจ็ดแสนคนเขาบอกว่าเขามาจากนิวซีแลนด์เนาะที่มี ที่มีคนประมาณห้าล้านคน แล้วก็ <laughs> เกมนี้มีคนเล่นมากกว่าประเทศของเขาทั้งประเทศ <laughs> You might need it คุณน่าจะต้องการมันนะต้องการอะไรหรอต้องการกระต่ายหรอหรือว่าอะไร Equip Alien Class อ๋อเขาเขาเสกคลาสเอเลี่ยนให้ทุกคนใส่เลยเนาะสามขั้นสาม อุ้ย อุ้ย มันมีกบสีฟ้าเนี่ย มันคืออะไรอะกบสีฟ้า อุ้ย มีเสียงกระโดดด้วย มีเสียงกระโดดด้วยได้ยินป่ะทุกคนปล่อยปล่อยปล่อย มีเสียงกระโดดด้วย เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันแย่งว่าโอ้ยเฮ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 ้ย อะไรอะเฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ยถ้าเรายิงไปกบก็เต็มบ้านดิ อ้าว อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ยกบเต็มบ้านแล้วกบเพียบเลย อ้าวกบหายไปไหนแล้วอะ เลื่อย อย่าหาทำนะทุกคนเลื่อยนี่มันไม่ได้มีประโยชน์ในการต่อสู้ขนาดนั้น <laughs> damage โคตรเบา เบากว่าปืนเอเลี่ยนอีกมั้งเนี่ย dropping gem เนี่ยอ้าวเขากำลังจะ เขากำลังจะเสกเพชรข้างๆกับแคมป์ไฟอีกแล้ว มาพร้อม มาแล้วมาแล้วสองอัน อันนี้น่าจะเป็นอันที่แปดแล้วมั้งโอ้ เก้าสิบ เก้าสิบโอเคอุ้ยมีค้อนออกมาด้วยเขา drop ค้อนเอาให้เราด้วย เฮ้ยได้ค้อนมาแล้ว เราสามารถย้ายของได้แล้วนะตอนนี้ อุ้ยเขาจะ drop อะไรมาตรงนี้ โอ้ โอ้กล่องแดงกล่องแดงทุกคนกล่องแดงกล่องแดง โลหืมขอบคุณวันหลังไม่ต้องอุ้ยเขาเสกเพชรเอ้ยเขาเสกเหล็กให้เราเพียบเลยทุกคนเขาถามว่าทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมสำหรับอะไร เอเลี่ยน ไหน ไหนอะ ไหนคือเอเลี่ยน อ้าว ให้เรามองบนฟ้าแต่เสกเอเลี่ยนไว้ตรงพื้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนตีโดนตี อุ้ยเสกมาสองตัวก็ไม่บอกโอ้ เสกมาสองตัวก็ไม่บอกอุ้ยสามตัวเลยนี่ตรงโน้นอีกตัวหนึ่งตอนนี้มีคนเล่นห้าล้านคนแล้วนะตอนนี้คือเวลาที่เราจะมีของดี ตอนนี้คือเวลาของของดี อุ้ย เขาเสก เขาเสกไอ้นี้ให้เรา เอ่อ ไอ ไอ้นักวางเพลิงให้เรา ให้เราใช้เฮ้ยเวลาเล่นแล้วทุกคน เขาก็บอกว่าเขาจะเสกอ่ากล่องแดงให้เราอีกกล่องหนึ่ง ลงมาแล้วโอ้โคตรเท่เกราะแดงเกราะแดงว้าวว้า ไม่เป็นไรเราให้อภัย เขาบอกว่าเขาไม่มีเวลาทดสอบเยอะเนาะมันก็เลยมีมีบั๊กหรือว่าแบบ ของมันอยู่แปลกๆอย่างเงี้ยอืมอันนี้คือให้อภัย ให้อภัยนะทุกคน ตอนเช้าจะมี อ่าบางสิ่งที่น่ากลัวมา <laughs> เราแปะไว้อย่างนี้เลย <laughs> ก็ให้เราป้องกันฐานไว้เนาะมันหิวมาก กวางหรือเปล่าเขาเอากวางมาเล่นกับเราเปล่า ถ้าบอกว่าหิวนี่นึกได้อย่างเดียวก็คือกวางนะอืมอ้าว ไฟดับอ้าว ชัดเจนน่าจะเอากวางมา อยู่ๆไฟก็ดับ ไหน ไหนเฮ้ยตัวอะไรอะ ทุกคนตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะเฮ้ย เฮ้ยมันกัดไกลมาก เฮ้ยมันกัดไกลมากกระต่ายดำ กระต่ายดำกัด เออเราเกิดแล้ว เราเกิดมาเป็น นูบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรแครอทแครอททุกคนแครอทไล่แครอทไล่ แครอทไล่เออแครอทจ้า จ้าอ้า แครอทถือขวานแครอทถือขวานไล่เรา เราโดนทั้งกระต่ายดำทั้งแครอทไล่แครอทถือขวานด้วยนะไม่ใช่แครอทธรรมดาขี้เกียจแปลแล้ว ขี้เกียจแปลแล้วเขาคุยกันเยอะจัดเลยเราเกิดเป็นนูบอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วทุกคนไอ้กวางมันมาแล้ว เฮ้ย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 เมื่อกี้เหมือนเห็นขวานอันใหญ่ตกลงมาจากพื้น ขวานตกลงมาจากพื้น เฮ้ย แอดมินแอค เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้มันสู้ได้เปล่ามันสู้ได้เปล่าไอ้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  อ้าอ้ามันสู้ไม่ได้ทุกคน <laughs> แล้วขวานแอดมินนี่มันเอามาทำอะไรเนี่ย มันใช้สู้ไม่ได้ ตีกวางไม่เข้าก็ว่าแล้วกวางมันตีไม่เข้าอยู่แล้ว <laughs> อีกห้านาทีจะแจกเพชรอีกเนาะโอเค รอได้ เฮ้ยเกิดอีกแล้ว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 อ่า อ๋อเราต้องเราต้องเราต้องเติมแคมไฟเปล่า โอ้ยเราต้องเติมแคมป์ไฟเราต้องเติมแคมป์ไฟทุกคน โอเคแคมป์ไฟ อ้าวเขาเติมให้เราแล้วเนาะแล้ว admin axe นี่มันใช้ทำอะไรตัดไม้เร็วขึ้นหรือเปล่า ขอลองตัดต้นเล็กก่อน อุ้ยทีเดียวทีเดียวทีเดียวพังเลยแล้วต้นใหญ่อะ เฮ้ยต้นใหญ่ก็ทีเดียวพังเฮ้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยพังเลย อุ้ยขวานนี้โคตรโหด ขวานอันนี้โคตรโหด ขวานนี้ตัดต้นไม้ทีเดียวดูดิทุกคนโอ้โห เอาเรื่องจัดเอามีน้ำมัน drop มาด้วย เย้แคมไฟเวลหกแล้ว เดินมาตั้งนาน ทุกคนทุกคนในขวานนี้มันตัดต้นไม้ทีเดียว ต้นไม้ล้มเลยอะต้นใหญ่ด้วยเนี่ยอุ้ยโอ้ย นี่สินะ นี่สินะ ความรู้สึกของ แฮกเกอร์นี่คือความรู้สึกของแฮกเกอร์ใช่ไหมเราสามารถตัดต้นไม้ทีเดียวได้ไหนๆก็ตัดได้ละทีเดียวเราอ้าวเฮ้ย มันมาจากไหนเนี่ยเขาบอกว่าเรารู้สึกดีมากๆเลยที่ทุกคน อ่ามีความสุข กับเกมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขา drop อันนี้มาให้เราด้วย หมวกแมมมอส อะ ฮะ ฮะ เออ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  ทุกคน ทุกคน <laughs> ทุกคนหมวกเหมืองหมวกเหมืองหมวกเหมืองอันนี้อันนี้หมวกขุดเหมือง <laughs> นี่หมวกขุดเหมืองทุกคนเราได้หมวกขุดเหมืองมาแล้วเอ้ย เราเป็นไซคลอป เราเป็นไซคลอป ว้า เลอะเทอะจัดเลอะเทอะจัด <laughs> อันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่เจ๋งเลยดินี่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 เอาละทุกคนเอาละทุกคนดูนะ นี่ผมพ่นไฟได้ทุกคน เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อน เอาละทุกคนดูนี่ให้ดีแล้วผมจะพ่นไฟให้ทุกคนดู <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มาแล้วว้าพ่นไฟพ่นไฟพ่นไฟ พ่นไฟได้ด้วยผมพ่นไฟได้ด้วยทุกคนดูเฮ้ ผมพ่นไฟได้ พ่นไฟ อ้าว จะเสกเพชรละ หนึ่ง หนึ่งเม็ด โอ้นี่คือนี่คือฝนเพชรใช่ไหมอุ้ยสองเม็ดอุ้ยนี่คือฝนเพชรทุกคนนี่คือฝนเพชร ฝนเพชร ฝนเพชร ฝนเพชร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 ฝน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 เพชร หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด แปดเม็ดแล้วทุกคนนะมาแปด เก้า สิบ ครบแล้วยี่สิบอันขอบคุณครับ นี่ก็น่าจะครบแล้วเนาะ ฝนเพชรฝนเพชรโว้ว เอ้าอีกหนึ่งเม็ดเอ้าหนึ่ง สอง ให้เพิ่มเหรอ เฮ้ยเขาให้เพิ่มมาเขาให้บอกเขาบอกว่าเพิ่ม เขาบอกให้เพิ่มเราได้เพชรมายี่สิบสองเม็ดแล้วนะอ้าวอันนั้นยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสามยี่สิบสี่ อันนี้อันที่ยี่สิบสี่ตอนนี้เราเก็บได้ยี่สิบสามอันแล้วเดี๋ยวเรารอดูดีกว่าว่าจะมีอีกมากขนาดไหนเขาถามว่าแค่นี้พอไหมหรือว่าเอาอีกนิดนึง เอาอีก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  เอาอีกครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเสกเพิ่มให้อีกหน่อยนึงรอเลย อุ้ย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 โอ้ my god เก็บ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 สองสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบหกอัน สิบหกบวก ยี่สิบสาม สามเก้า เราได้มาประมาณสามสิบเก้าอันเนาะไม่ก็สี่สิบอันนับไม่ทันจริงๆเมื่อกี้เยอะจัดเลย <laughs> มากกว่าที่เขาบอกอีกนะมากกว่าที่เขาบอกเท่าหนึ่งเลยนะเนี่ย เยอะจัดเราขอ เราขอเปิดกล่องนี้ก่อนมันมามันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ในกล่องนี้ ได้อะไร คุณนายแน่เลยนี่ไงคุณนาย ไม่ได้จำเป็นนะดิ เฮ้ย อีเวนต์นี้โคตรหนุก อีเวนต์นี้โคตรสนุกเลย <laughs> ชอบอันนี้สุดละ ชอบอันนี้สุดละเนี่ย หมวกเหมืองหมวกคนงานขุดเหมือง <laughs> เขาบอกว่าหวังว่าเราจะสนุกนะกับการเล่นอีเวนต์ครั้งนี้บอกว่าให้ rejoin เกมเนาะแล้วก็ไปดู cutscene เอาละแล้วเราก็ rejoin เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วนี่คือ cutscene ของเราใช่ไหมไม่ใช่อันนี้คือ cutscene ตกปลา อ่าเกมจะอัปเดตในสิบหกวินะ ก็อีกอีกสิบวิก็จะมี cutscene ออกมาให้เราดูใช่ไหมอาจจะใช่นะในนี้ Let's go กบ เป็นการบุกรุกของกบเป็นการรุกรานของกบนะอันนี้ Poison Master อันนี้คือ นักทดสอบพิษ มีอันเดียวเนาะแล้วก็ใครที่อยากจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยเก่งขนาดไหนก็รอชมในคลิปต่อไปได้เลยนะครับ